Bai Im Studio ขอพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศยามฝนตกที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่คือลำตะคองนะครับ เป็นจุดที่สายน้ำไหลผ่าน นั่นพระเอกสายฮาของเรานะครับ พลายเดี่ยวหลับกำลังยืนมองลำตะคอง และกินอย่างสบายใจเลยนะครับ ก่อนหน้านี้พลายเดี่ยวหลับหลบเข้าไปนอนในพุ่มไม้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ฝนยังตกโปรยปลายอยู่ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่เย็นฉ่ำ พลายเดี่ยวหลับเริ่มขยับเดินออกมาแล้วครับถึงเวลาที่พลายเดี่ยวหลับต้องเดินออกโชว์นักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ นักท่องเที่ยวณจุดนี้คือจุดรวมพลนะครับ เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แน่นอนว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ที่ยืนชมพลายเดี่ยวหลับอยู่นะครับ แต่เนื่องจากมีเม็ดฝนที่โปรยปลายนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ยืนอยู่ใต้อาคารสถานที่เพื่อหลบฝนนะครับตอนนี้ร่างกายของพลายเดี่ยวหลับเปียกปอนไปด้วยเม็ดฝน พลายเดี่ยวหลับเดินเลาะริมน้ำลำตะคองมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ใกล้สะพานนะครับ เป็นลักษณะสะพานแขวนนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวเดินข้ามลำตะคองหลังจากที่นอนหลับในพุ่มไม้ได้สักพักหนึ่งนะครับ พี่เดี่ยวหลับของเราก็เริ่มหิวแล้วครับ ตอนนี้กินใหญ่เลยครับ หันมามองแอดมินนะครับที่กำลังบันทึกวิดีโอครับ ตอนนี้ก็เริ่มหวั่นใจแล้วครับว่าพี่เดี่ยวหลับของเราจะตัดสินใจเดินข้ามสะพานมาหรือเปล่า จะรับน้ำหนักไหวไหมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศวันแรกที่พลายเดี่ยวหลับเดินมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อเจอกับพลายนิ่งนะครับ ตอนนี้เดิน เลาะมาแล้วครับ จะถึงทางเข้าสะพานนะครับ นี่เป็นสะพานเชื่อม ลำตะคองนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวเดินผ่านไปครับ ตอนนี้พี่เดี่ยวหลับค่อยๆโผล่มาครับ ลุ้นระทึกใจครับว่าพี่เดี่ยวหลับจะ เดินมายังสะพานหรือเปล่าครับ